สวัสดีครับผมชาวเกม Grow Castle นะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Grow Castle เกมป้อมปราสาทนะครับ โย่ ในครั้งนี้นะฮะผมนั้นได้เปลี่ยนพลธนูเป็นปืนใหญ่แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันมีปืนใหญ่อันใหม่ครับนี่เป็นปืนใหญ่ไฟฟ้าครับผมปืนใหญ่ไฟฟ้าทำ damage ดีมากเลยนะ มาผมขอเอามาวางก่อนแล้วกันนะเอาปืนใหญ่ไฟฟ้าวางก่อนแล้วค่อยวางปืนใหญ่ไฟเนาะ ปืนใหญ่ไฟฟ้าก็เหมือนผมนึกถึงปืนใน Clash of Clans นะครับผมเหมือนเป็นปืนเจ้าสปาร์กี้ครับผมมันนั่นนะผมมันเหมือนมากเลยนะเหมือนมากเหมือนมาก โอเคครับตอนนี้ผมก็บอกทุกคนนะครับผมจะทำการเปลี่ยนตัวละครครับผมซึ่งตัวละครนี้ผมไปดูช่องหนึ่งมาครับมาทุกคนมาเอาภาพมาหน่อยนี่ช่องนี้ครับผม ซึ่งช่องนี้ผมไปดูเข้ามาแล้วครับว่าเหมือนเขาไม่ได้ใช้ เจ้าพวกตัวเรียกมอนหรือว่าทหารดนตรีนะครับเขาไม่ได้ใช้เนาะหรือว่าตัวนี้ด้วย ผมก็จะทำการเปลี่ยนครับคือจะไม่ใช้มันแล้วครับผมจะไม่ใช้แล้วนะ มาเรามาดูกันว่าเราใช้อันไหนกันผมไปดูคลิปเข้ามานะไปดูคลิปของ EP 12ครับผม มาเอาอันนี้ผมขอเอาออกนะเจ้าตัวเรียกมอนเพราะว่าตอนนี้เรามี ฮิวเห็นไหมครับนี่เห็นภาพไหมเรามีกระดาษตั้ง48อันแล้วนี่เรามีกล่องครบ7อันนะครับกล่องรายการครับผมมาผมขอกดนะครับทุกคนครับเป็นกำลังใจผมด้วยนี่กดทันทีเลย วิดาบอะไรอะ damage แรง เดี๋ยว ได้มาอันเดียวเหรอ เอ้า <laughs> ได้มาอันเดียวครับทุกคน เดี๋ยวผมขอไปแปลแป๊บหนึ่งนะว่ามันคืออะไรเนาะ โอเคฮะผมกลับมาแล้วครับผมซึ่งผมได้ไปอ่านมาแล้ว มันโอเคอันดับแรกมันเป็นดาบระดับ E ระดับ E ถือว่าเป็นระดับโหดนะโอเคอันดับแรกคือความเสียหายจากไฟไหม้บวก 14.6% หูยโหดนะเนี่ยแล้วก็มีความเสียหายจากกายภาพ บวก 14.0% หูแล้วก็มีความเร็วโจมตีบวก 9.4% และอันดับสุดท้ายก็คือลักษณะการยิงธนูเลเวลบวก1อันนี้ผมไม่รู้นะผมไปแปลมามันอ่านงี้นะทำไมมันถึงมีการทักษะการยิงธนูเลเวล1ด้วยอ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่เคยเลย <laughs> ผมไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างกันเรา มาผมขอให้ตัวนี้ครับเป็นนักดาบของเรานะครับ มาเอาออกไปใส่ดาบดีระดับ E ใส่ไปเลยไอ้หนู โอ้เราสามารถอัพได้ด้วยอัพได้ด้วยอัพด้วยมาผมขออัพหน่อยดีกว่ามาขออัพดาบหน่อยไหนๆเราก็มีหิน สีเหลืองอยู่อัพไปเลยอัพไปเลย เพิ่มขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์ครับผมโอ้โหใช้100,000เลยเหรอโอ้โหเพิ่งเห็น มาครับผมขอมาเปลี่ยนตัวละครกันหน่อยเนาะมา วงนี้วงทหารดนตรีผมก็เอาออกก่อนนะครับ ผมจะใส่ตัวนี้แทนนี่อันนี้คือ อันนี้คือเป็นหมอผีครับผมแล้วก็ มันใช้พลังคำสาปครับผมพลังคำสาป ลด monster ทั้งหมดแล้วก็มีป้องกันแล้วก็ป้องกันลบ50% แล้วก็ระยะเวลา35วินาทีผมเอาวันนี้ก่อนนะเพราะมันมีคำสาปมา ฟังกันทีเลยผมขอดูก่อนว่าเราเอาอันไหนดีมันมีอยู่2อย่างมีอันนี้กับ อันนี้ผมอ่านก่อนนะ อ่านแป๊บอันนี้คือ แป๊บหนึ่งนะป้องกันลบ 50% อันนี้ 70% อันนี้ก็เป็น 50% เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มีอะไรเหมือนเป็นกระดูกหัก ฉันก็มาเอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้ก่อนเนาะเอานี้ก่อนมาผมขออัพดีกว่ามา อัพเลยอัพเลยอัพเลยอัพไปเลเวล21ครับผม โอเคนี่ไงมันบอกละเอาอันนี้ครับ จิบแล้วก็เอานี้ด้วยนี่เรียบร้อย เราได้แล้วครับผมหมอผีคำสาปแล้วก็ตัวที่สองเอา ทหารอันนี้ออกครับผมไม่ใช้แล้วเอาเป็นตัว แม่มดครับผมแม่มดผมไม่อ่านประวัติมาแล้วแม่มดตัวแรกก็คือเป็นแม่มด แม่มดตัวนี้ชื่อว่าลิซ่าที่เป็นวงเกาหลีหรือเปล่า ไม่ใช่วงไม่ใช่วง แล้วก็มีพลังคือ skeleton เป็น คือแม่มดอ่ะจะเสก skeleton ออกมาอยู่2ตัวแล้วก็อันนี้คือเรียกโครงกระดูก2ตัวแล้วก็ความเสียหาย 100% การต่อการโจมตีระยะเวลา20วินาที ตัวนี้น่าสนใจแล้วก็ตัวที่2ครับตัวที่2ชื่อว่าอาลิสคือนักธนูโครงกระดูก เรียกโครงกระดูก2ตัวเหมือนเดิมเรียกโครงกระดูก2ตัวแล้วก็โครงกระดูกพวกนี้จะเป็นพลธนูหรือว่าเป็นนักธนูเลยแล้วก็ความเสียหาย 100% ต่อการโจมตีแล้วก็ระยะเวลามี20วินาที ตัวที่3แม่มดตัวที่3ก็คือ โดโลทิส อันนี้ผมอ่านเพราะถ้าผมอ่านผิดผมขอโทษด้วยนะครับมันโดโลทิสนะครับผมนักเวท skeleton นักเวท skeleton นะครับผม skeleton เป็นนักเวทเรียกโครงกระดูกนักเวท2ตัว แล้วก็ 100% ต่อการโจมตีและมีระยะเวลา20วินาทีด้วย ใช้ดีนะเนี่ย ผมขอเอาเป็นนี่ครับผม นี่เอาตัวแรกเลย มาโอ้โหเรามีอัพตั้งหลายอย่างผมไม่รู้อัพอะไรดีอ่ะ ผมขอดูก่อนนะ อ๋อมันเป็นประเภทเขาแยกเป็นประเภทใช่ไหม ผมขอเอาเป็นประเทศไฟครับผมประเภทไฟอ้าวยังไม่ถึงอ่ะเอาก่อน มาครับผมขออัพลิซ่าก่อนครับอัพเป็นประเภทไฟดีกว่ามาผมขออัพก่อนนะอัพก่อนเป็นเลเวล31โอเค อัพปั๊บ ประเภทไฟโอเคเรียบร้อยได้ละ แล้วก็ตัวที่สองผมจะเอาตัวนี้ออกครับตัวเรียก monster ตัวใหญ่ครับผมเอาออกนะเพราะผมจะไม่ใช้แล้วนะตัวนี้ ผมขอเอาเป็นตัวอะไรวะเดี๋ยวหาดูก่อนนะครับเอานี่ไง ผู้หญิงเรียกลมพายุอ่ะผมขอเอาอันนี้ครับ เอานี่ตัวตอนนี้เราได้เปลี่ยนเป็น3ตัวแล้วครับตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วมาครับตอนนี้เรามีเงิน24ล้านแล้วครับผมตอนนี้เรามีเงิน24ล้านแล้วผมว่าจะอัพตัวละครมาผมก็อัพอัฟวีก่อน อัพให้มันถึง อ่ะ75พอ75พอมีพลังโจมตี400ส่วนเอา monster ครับผมตัวเลข monster อ่ะอัพไปเลย อัพให้ถึง75โอเคพลังโจมตี347ครับ เอาอะไรเอ่ยต่อไปก็เป็นนางฟ้าอัพไปเลย อัพไปเลยครับผมรวย อัพไปเลยอัพไปเลยอัพไปเลยอ่ะนี่พลังโจมตี300ครับ ต่อไปก็เอาเป็นโกเลมครับผมโกเลมจะได้พลังมั่งโกเลม โอ้โหเงินผมมีแค่นี้เนี่ย เดี๋ยวถ้าเก็บเยอะกว่านี้ผมอัพได้เยอะเลยแล้วก็โกเลมต้นไม้ครับ โกเลมต้นไม้อ่ะเอาสัก80เดี๋ยวเงินเราหมด อัพอะไรต่ออีก อัพนี่อัพนี้ โอเคอัพหมดแล้วนะตอนนี้เงินผมก็อยู่ใน10ล้านครับผม10ล้านผมว่าจะเอาไป นี่ไงนี่ไงเนี่ย ลูกไฟอัพเพิ่มครับผมลูกไฟอัพเพิ่ม อัพเป็น70แล้วก็ไฟฟ้า อัพเพิ่มเลยครับ เพราะว่าผมอัพแต่พวกโกเลม น้ำแข็งโกเลมไฟโกเลมยากผมเลยไม่ได้อัพพวกตัวละครผมเลยนะตอนนี้ อู้นี่ไงผมกะจะซื้ออันนี้หน่อยมาขอซื้อนี่ซื้อนี่ไปเลย ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้มั่งนะครับเรามาจับฉลากกันดีกว่าครับผม อู้ มันเปลี่ยนใหม่ครับผมจับฉลาก อ๋อเราไม่สามารถเลือกได้ครับผม เราไม่สามารถเลือกได้เพราะว่ามันเลือกให้เราเลย มันครับโหวตโหวตโหวต อันนี้ได้แล้วเหรอ ไหนลองโหวตใหม่ลองโหวตใหม่ เหมือนว่ามันจะไม่ให้เราเปลี่ยนครับผมมันจะไม่ให้เราเปลี่ยน เพราะว่ามันได้จัดใหม่หมดแล้ว มาครับเรามาลองต่อสู้กันเลยดีกว่า นี่ทุกคนก็เห็นตรงนี้ไหมครับตรงข้างบนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นออกเวทมนต์ครับผมมันมีออกเวทมนต์นี่ไงโครงกระดูกเรามาแล้ว เป็น skeleton ครับผม skeleton ออกมา2ตัวไหนเราดูดิอ๋อนี่ไงกดปั๊บจะออกมาเยอะเลยตรงนี้ ส่วนข้างบนตรงนี้นะครับผมเป็นตัวเรียกซอมบี้นะ ทั้งมีตัวซอมบี้ตัวใหญ่และมีซอมบี้ตัวเล็กด้วย มาขอดูพลังนี่หน่อยพลังแห่งคำสาป อ๋อพลังคำสาปใช้ แม่มดจะปล่อยโครงกระดูกทีละ2ตัวครับโอ้อย่างนี้ดีเลยนะแล้วก็ตอนนี้ผมได้อยู่ที่ด่าน518อย่างเป็นทางการแล้วนะครับผม มาครับผมขอลองไปสู้กับมังกรสีแดงก่อนครับผมมา ผมขอลองสู้หน่อยอะ แบบไม่เร่ง speed ไม่เร่ง speed ครับผม อุ้ยกดผิดกดผิดกดผิด เนี่ยขอลองฟู่หน่อยขอลองฟู่หน่อย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมเผลอไป กดเจ้าตัวนี้ครับผมตัวฟ่อมมาเผลอไปกดเผลอไปกดเผลอไปกดมา เราจะไม่เร่ง speed นะครับผม มาลองฟู่หน่อย ปืนใหญ่ไฟฟ้าใช้ดีนะครับผมอุ้ย อุ้ยโจมตีได้โจมตีได้อยู่โจมตีได้อยู่ ดูครับว่ามันจะตายไหมตายไหมตายไหม ปล่อยรีบปล่อยรีบปล่อยครับรีบปล่อย ลมพายุ โอ้ยมันทำ damage ได้นะครับผมอะทำการรักษาหน่อยรักษาหน่อย ทำ damage ได้อยู่ทำ damage ได้อยู่ อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่งเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเราตาย ทำการปล่อยหมดปล่อยหมดปล่อยหมดมันใกล้ตายแล้วครับใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว เรียบร้อยฮะมันตายแล้วครับ มากดเร่ง speed เลย เราจะได้เงินเท่าไหร่อุ้ยได้เงิน180,000อุ้ย มานี่เป็นดาบอะไร เป็นดาบความเสียหายจากไฟฟ้าบวก 9.5% อุ้ยดีอยู่นะดาบนี้ ดาบนี้ดีนะดาบนี้ดีนะมา เอาให้ อ่ะผู้หญิงคนนี้ งั้นก็เราเอาดาบศักดิ์สิทธิ์เลยอะเอาดาบศักดิ์สิทธิ์ไปก่อน ดาบศักดิ์สิทธิ์ส่วนดาบความเสียหายจากไฟฟ้าก็ให้ ผมขอดูก่อนนะให้ใครให้ใคร อ๋อผู้หญิงลมพายุต้องใช้ ไม้กระทาลมผู้หญิงลมพายุอันนี้ล่ะ คำหมอผีหมอผีก็ใช้ไม้กระทาเหมือนกันแล้ว โอเคแม่มดครับแม่มด อ่ะให้ดาบนี้ไปครับให้ดาบนี้ไป ฝนแหวนอันนี้อ่ะให้ไปเลยให้แหวน จะได้เพิ่ม damage ได้ ผมขออัพ หน่อยอัพหน่อยนี่ พลังโจมตีก็น้อยอยู่นะตอนนี้โอ้ตัวอันนี้ตัวอะไรเอ่ยเหมือนเป็น skeleton ธนู ประเภทน้ำแข็งครับผมประเภทน้ำแข็ง มาครับเรามาอัพเจ้า ตัวขุดเงินกันนี่ โอ้โหเงิน24ล้านผมหายหมดแล้ว ตอนนี้ก็ยังเหลือ 50,000 ครับผม 59,000 ตอนนี้ เหมือนว่าเวอร์ชันจะเปลี่ยนใหม่นะผมเพิ่งมาเห็นนะครับผมว่ามันจะมีพลธนูของเราแล้วก็มีปืนใหญ่แล้วก็ปืนใหญ่ไฟฟ้าผมเลยมาลองใช้ปืนใหญ่ไฟฟ้าปืนใหญ่ไฟฟ้าใช้ดีมากครับทุกคน ใช้ดีมากผมกดไลค์ให้เลยคนสร้างเกมนี้ ตอนนี้เลเวลเราก็อยู่ที่183ครับผม ขอต่อสู้เอาเงินก่อนนะครับผมตอนนี้เรายังไม่มีเงินเงินเหลือน้อยมากตอนนี้ อู้ตั้งแต่ผมเปลี่ยนเอาแม่มดมาแทนนี่ใช้ดีนะครับผม เพราะว่าแรกๆผมไม่ได้ใช้แม่มดนะเพราะว่ามีพวก monster เนี่ยมาตีป้อมผมเล็กๆน้อยๆเนาะตอนนี้พอเราเปลี่ยนจากแม่มดปั๊บอู้ดีนะเนี่ย ไปเจอข้อมูลตัวหนึ่งมาตัวนี้ครับตัวนี้มีชื่อว่า Succubus นะครับผมเป็นผู้หญิงอันนี้ผมไปแปลมานะมันชื่อ Succubus พลังคือ Honey Top Honey Top เหรอ พลังประเภทพิษ ไหนดูก่อนนะครับรวบรวม monster ทั้ง4ตัวระยะเวลาฝ่าวินาทีรวบรวม monster 4ตัวเหรอ ผมยังไม่รู้นะว่าเรียกรวบรวม monster คืออะไร งั้นผมขอ ลองใช้ได้ไหมลองใช้ก่อนเนาะแต่ผมไม่รู้เอาตัวอะไรออกดีอะ เอาลมพายุออกก่อนนะครับผมขอออกสักแป๊บนึงผมขออยากรู้ว่าลองใช้มา นี่ฟื้นแล้วครับ Succubus ดูฟิมีพลังอะไรมั่ง ขอดูก่อนนะ มีพลังอยู่3อย่างนะ3อย่างเอาแบบไหนดี มีแบบมีหางแล้วก็มีแบบ นี้กับแบบนี้เอาแบบไหนดีนะ มาลองเอาแบบมีหางกันดูมาว่ามันใช้งานยังไงครับ ขอลองหน่อย มาเรากดใช้แล้วครับผม กดใช้ก็ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ผมขอลองเอาโกเลมออกได้ไหมผมลองเอาโกเลมออกก่อนผมรู้สึกว่าเหมือนมี monster ของผมตัวที่มัน เฟกออกมาครับเหมือนไปโจมตีพวกนั้นน่ะโจมตีพวกเดียวกันน่ะไหนขอลองหน่อยนะ ในการกด เนี่ยก็ยังไม่เห็นโจมตีเลยครับผมตัวนี้ แปลกๆ อ๋อนี่ไงเหมือนมันโจมตีนี่ไง เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ครับเหมือนมันโจมตีอยู่เห็นไหมเมื่อกี้มันจะกำลังจะโจมตีแต่ตัวพวกเราพวกทีมพวกเรานั้นโจมตีไปแล้ว <laughs> โอ้โหยังไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ย ผมรู้แล้วเรียก monster 4ตัวนี่คืออะไรแสดงว่า มันจะมีเวลาระยะเวลา3 วินาทีคือเหมือนคล้ายๆเหมือนสะกดจิตพวกมันนะครับผมสะกดจิตพวกมัน ให้ไปโจมตีพวกเดียวกันอ๋อ ใช้ดีอยู่นะแต่นี้ก็ จะใช้ดีไหมเอ่ย โอเคงั้นผมขอใช้ตัวนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยใช้ลมพายุถ้ามีด่านไหนที่เราเล่นไม่ได้ก็ใช้ลมพายุเลยผมรู้แล้วอันนี้มันจะมี รวบรวม monster รวบรวมมอนแป๊บหนึ่งนะครับรวบรวม monster 5ตัวแล้วมาพร้อมกับระยะเวลา5 วินาทีอุ้ยเอานี้ อันนี้ขอเปลี่ยนนี่ขอเปลี่ยนนะผมขอเอาอันนี้ครับผม อุ้ยเราสามารถเปลี่ยนได้นี่ไง โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเพชร ว้าวดีจังเลยอ้าวหายไม่เอาก่อนไม่เอาก่อน เจ้าตัวบอสซอมบี้มันเรียกซอมบี้ออกมาเยอะเลยนะซอมบี้ทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย ผมเลยต้องซื้อโครงกระดูกมาเพราะอย่างนี้แหละ เพื่อจะได้สู้ไหว แถมลูกไฟมันนี่อย่างโหดอะ ผมจะให้ดูนะครับห้องวิทยาศาสตร์นี่ครับผมมันเรียกหนึ่งตัวมาตัวนี้แล้วก็ตัวที่สองก็เป็นในตัวนี้เหมือนกันเป็นซอมบี้ยักษ์เป็นซอมบี้ยักษ์ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนน่าจะเป็นตัวขี่หมูป่าเนาะใช่ไหมตัวขี่หมูป่าเลือดเยอะนะตัวนี้โอ้ปืนใหญ่ไฟฟ้าเราพุ่งดีดไปอันดับหนึ่งแล้วครับตอนนี้อันดับสองก็จะเป็น นักธนูของเราอันดับสามก็จะเป็น โกเลมต้นไม้อันดับสี่โกเลมไฟอันดับห้าเป็นหอคอยอู้ damage เยอะเนี่ย damage ไฟฟ้าพุ่งไปนู่นเลยอ่ะ มาผมขอมาอัพเครื่องจักรของเราก่อนมาขออัพหน่อย เรามีเพชร28อันอยู่ตอนนี้ผมขออัพก่อนนะอัพก่อน โอเคนะฮะผมก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยมาเล่นต่อใหม่นะเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเงินเรื่อยๆก่อนฟาร์มเงินฟาร์มเพชรเรื่อยๆก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันใหม่นะครับ โอเคฮะทุกคนชอบกันหรือเปล่าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของผมด้วยนะครับส่วนหน้าใครอยากให้ผมต่อเติมฮีโร่หรือว่ามีอาวุธเจ๋งๆอะไรให้ผมจะซื้อก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ งั้นผมขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ